เมื่อจิตตั้งมั่นนะครับ ลมหายใจตั้งมั่น สติตั้งมั่นนะครับ เมื่อมีความตั้งมั่นอยู่นะครับ ก็ดูความตั้งมั่น เมื่อดูความตั้งมั่นไปนานๆนะครับ ก็เห็นสิ่งอื่นเกิดดับ สิ่งอื่นก็คือความอยากนั่นเอง ความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็เรียกอยากในกาม ก็เกิดดับนะครับ เปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา ฉะนั้นการที่มีจิตตั้งมั่น มีอารมณ์ตั้งมั่น มีสติตั้งมั่นนะครับ ก็ปล่อยวางอารมณ์ ปล่อยวางจิต ปล่อยวางสตินะครับ ให้เหลือแต่วิมุตติญาณทัศนะนะครับ ความรู้ความเห็น สักว่ารู้สักว่าเห็น เห็นความตั้งมั่นของอารมณ์ที่เกิดดับ ความตั้งมั่นของจิตที่เกิดดับ ความตั้งมั่นของสติที่เกิดดับ และปล่อยวาง ปล่อยวางเพราะว่ามันเกิดได้นะครับ มันเกิดได้ก็ดับได้ การปล่อยวางด้วยวิมุตตินะครับ วิมุตติญาณทัศนะนะครับ ก็สักว่ารู้สักว่าเห็น เมื่อสักว่ารู้สักว่าเห็นสิ่งที่ตั้งมั่นเกิดดับได้ เปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวของเรา มองเห็นความตั้งมั่นนั้น ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนเราเขา เป็นเพียงสักว่าสิ่งที่ตั้งมั่นตั้งอยู่ ที่เป็นอารมณ์ ที่เป็นจิตเป็นสติ หรือว่าเป็นรูปธรรมนามธรรมที่ตั้งมั่นอยู่ ในที่สุดเกิดและดับ มีและหายไป เจริญและเสื่อม เพราะว่าไม่มีอะไรยึดอะไรนะครับ ไม่มีอะไรตั้งมั่นอยู่กับอะไร เพราะทุกสิ่งเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป มีและหายไป เพราะว่าเราอยากมี อยากเป็น อยากได้ มันก็เลยไปตั้งมั่นกับสิ่งที่อยากได้ อยากมี อยากเป็น เมื่อได้ เมื่อมี เมื่อเป็นแล้วก็ตั้งมั่นอยู่กับสิ่งที่ได้ ที่มี ที่เป็น แต่เมื่อสิ่งที่มีที่เป็นนั้นมันตาย มันผุพัง มันสูญหาย มันจาก มันสลาย จากซึ่งกันและกัน ระหว่างรูปกับรูป นามกับนาม หรือว่ารูปกับนาม กายกับใจ วัตถุกาม วัตถุธาตุ กับคนกับสัตว์ กับสมมุติบัญญัติต่างๆ ว่าเป็นเราของเรา ว่าเรามี เราได้ เราเป็น เราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มันก็ชั่วคราว ชั่วขณะ ชั่วหนึ่งชีวิต แล้วก็ต้องสูญดับหาย ก็เลยสักว่ารู้สักว่าเห็น ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในความตั้งมั่นของสิ่งที่มี ที่เป็น ที่เกิด ทั้งที่สมมุติว่าเป็นเราของเรา หรือว่าตัวตนของเรา หรือสิ่งที่บัญญัตินะครับ ว่าเป็นเราของเรา ตัวตนของเรา หรือว่าสิ่งที่ หลุดพ้นไปจากความเป็นเราของเราตัวของเราจริงๆนะครับ ก็อาศัยความเข้าใจ ความเข้าใจตามความเป็นจริงในสิ่งที่มันมีอยู่จริง เป็นอยู่จริง เกิดอยู่จริงนะครับ ก็คลายความตั้งมั่นในจิต ในใจ ในอารมณ์ ในความรู้สึก ในสติ ในความจำ ความคิด ความรู้สึก ว่าจะต้องได้ จะต้องมี จะต้องเป็น หรือว่าได้มีเป็นแล้ว หรือว่าสูญเสียพลัดพรากแล้ว เขาเรียกว่าทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นแล้ว ในเบื้องต้น ทุกข์เกิดขึ้นแล้วในท่ามกลางนะครับ ในเบื้องต้นก็คืออยากได้ อยากมี อยากเป็น ท่ามกลางก็คือได้มีเป็นแล้ว ทุกข์ในที่สุดก็คือความแตกดับสูญหายสลายไป ความตาย ความผุพังเน่าเปื่อยไป ก็คือทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ ก็สักว่ารู้สักว่าเห็น ก็คือรู้ทุกข์เห็นทุกข์นะครับ รู้ทุกข์เห็นทุกข์ แล้วก็ปล่อยวาง ไม่ไปกังวล ไม่ไปยึดถือ ไม่ไปจริงจังกับความทุกข์ ไม่ไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราของเราหรือตัวตนของเรา เป็นเพียงสภาวะทุกข์นะครับ สภาวะธาตุ สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ มันจะเกิดเฉพาะเบื้องต้น หรือว่าท่ามกลางหรือที่สุดกับตัวเองหรือผู้อื่นหรือไม่ด้วยกันก็ตามนะครับ มันก็แค่นั้นเอง ฉะนั้นการที่มองเห็นความจริงทะลุปรุโปร่ง ทำให้ปล่อยวางได้ สักว่ารู้สักว่าเห็นกับทุกสิ่งได้นะครับ สักว่ารู้สักว่าเห็นทุกข์นั่นเองนะครับ เราทุกข์เขาทุกข์ต่างคนต่างทุกข์ ทุกข์ด้วยกัน ก็สักว่ารู้สักว่าเห็นนะครับ สักว่ารู้สักว่าเห็นก็คือรู้ทุกข์เห็นทุกข์นี่แหละ แล้วก็ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นโดยความเป็นเราของเราโดยตัวตนของเรานะครับ หรือว่าโดยความเป็นเขาของเขาโดยตัวตนของเขา เพราะว่าเป็นเพียงสภาวะธาตุ สภาวะธรรมนะครับ เป็นเพียงสมมุติ เป็นเพียงสัจจะมายานะครับ ฉะนั้นการที่ว่าเรามองทะลุปรุโปร่งธรรมทั้งหลายนะครับ ก็ปล่อยวาง ไม่ไปห่วง ไม่ไปหวง ไม่ไปหา ไม่ไปยึดติด ไม่ไปยึดถือยึดมั่นในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด เพราะว่าคนเรานั้นผ่านมาแต่ละภพแต่ละชาติก็สารพัดสารเพเรื่องราว ฉะนั้นการสักว่ารู้ สักว่าเห็นนะครับ ก็เป็นการสลัดสละละคลายปลงปล่อยวาง ไม่อาลัยอาวรณ์ ไม่ห่วงไม่หวงนะครับ ก็ปล่อยไปตามเวลาตามกาลเทศะ บุคคลชุมชนสถานที่ ต่างกรรมต่างวาระ ต่างรู้ต่างเห็นนะครับ ต่างทุกข์นะครับ ในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ก็เช่นนั้นเอง สักว่ารู้สักว่าเห็นนะครับ ก็คือรู้ทุกข์เห็นทุกข์นี่แหละ เมื่อรู้ทุกข์เห็นทุกข์แล้วก็แล้วๆไป ไม่ต้องอะไรกับอะไร ไม่ต้องไปคอยไปรอไปหวัง ไม่ต้องไปพยายามดิ้นรน ที่จะอยากที่จะมีจะเป็น หรือว่าจะพลัดพรากสูญเสีย ปล่อยตามธรรมชาติ ปล่อยตามปกตินะครับ เพราะในที่สุดแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดก่อน ทุกข์ในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดจะเกิดก่อนก็แล้วแต่ก็ช่างมัน จะเกิดหรือไม่เกิดก็สักว่ารู้สักว่าเห็นนะครับ สักว่ารู้สักว่าเห็น ไม่มีอะไรเป็นอะไรอย่างจริงจังและแท้จริงนะครับ มันเป็นเพียงแค่สักว่ารู้สักว่าเห็นแค่นั้นเอง อย่าไปจริงจังมุ่งมั่นหมกมุ่นนะครับมัวเมานะครับ เพราะว่าถ้าเราไปจริงจังหมกมุ่นมัวเมานะครับ เกินไป มันจะเป็นปัญหา ชีวิตจะเป็นปัญหามาก เพราะว่าชีวิตคนเราทุกวันนี้มีปัญหามาก มีเวรภัยมาก มีกรรมกิเลสวิบากมาก ก็เพราะว่าไปจริงจังตั้งใจนะครับ กับสิ่งที่รู้ที่เห็น สิ่งที่อยากได้อยากมีอยากเป็น หรือว่าไปเพลินพอใจอยากใคร่จดจ่อจดจ้องกับสิ่งที่มีที่เป็น หรือว่าไปอะไรอาวรณ์คิดวิตกนะครับ ห่วงหวงเสียดายกับสิ่งที่หมดไปแล้ว สละไปแล้ว สูญไปแล้ว หายไปแล้ว ซึ่งเราก็ตัดใจตัดอารมณ์ตัดความรู้สึกตัดความคิดได้เลยนะเพราะทุกอย่างมันเกิดและดับเป็นเรื่องปกติ ก็แค่เรารู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วก็ปล่อยวาง สักว่ารู้สักว่าเห็นนะครับ เพราะสิ่งที่เรารู้เราเห็นภายในภายนอกที่มันเกิดมันเนื่องกัน มันปะติดปะต่อได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่เนี่ย หรือว่ามันปะติดปะต่อแล้วมันก็แยกย้ายไปเนี่ย มันก็สักว่ารู้สักว่าเห็น ก็แค่นั้นเอง เช่นนั้นเอง อย่างนั้นเองนะครับ แค่นี้เอง ฉะนั้นให้เราสักว่ารู้สักว่าเห็นนะครับ อย่าไปยึดติดยึดถือยึดมั่นกับสิ่งที่รู้ที่เห็น เพราะโลกนี้อะไรมันก็คือทุกข์ทั้งนั้น สักว่ารู้สักว่าเห็น อย่าไปจมทุกข์ อย่าไปอยากทุกข์ อย่าไปมีเป็นทุกข์ อย่าไปพลัดพรากกับทุกข์นะครับ ก็แค่ว่าเรานั้นเมตตากับตัวเอง ให้แค่รู้แค่เห็น สักว่ารู้สักว่าเห็น ให้กรุณากับตัวเองว่าสักว่ารู้สักว่าเห็น อย่าไปใส่ใจสนใจจริงจังหมกมุ่นนะ ครุ่นคิดหรือว่ามัวเมานะคลุกเคล้านะไม่ต้อง สักว่ารู้สักว่าเห็นนะ คิดอะไรก็สักว่ารู้สักว่าเห็นนะครับ มันจดมันจำมันอ่านมันเขียนมันเรียนมันรู้มันเข้าใจอะไรก็สักว่ารู้สักว่าเห็นนะครับ อย่าไปยึดติดยึดถือยึดมั่นว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอด อยากอย่างนั้นตลอดนะครับ ปรารถนาอย่างนั้นตลอดไม่ใช่มันเปลี่ยนนะครับ หรือพลัดพรากสูญเสียอย่างนั้นตลอดมันไม่ใช่มันเปลี่ยนตลอด สักว่ารู้สักว่าเห็นนะครับ มันก็ปล่อยให้มันเปลี่ยนไป เปลี่ยนเร็วเปลี่ยนช้าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ช่างมันนะครับ สักว่ารู้สักว่าเห็นทุกข์นะครับ สักว่ารู้สักว่าเห็นก็พ้นทุกข์นะครับ อย่ามัวจริงจังกับการรู้การเห็นไม่อย่างนั้นแล้วมันจะทุกข์นะครับ เราจดจ่อจดจ้องจับจิ้งจ้องต้องตั้ง มันจะทุกข์กับการรู้การเห็น เราก็สักว่ารู้สักว่าเห็น ก็เรียกว่าพ้นทุกข์ พ้นทุกข์ให้เป็น พ้นทุกข์ให้ถูก พ้นทุกข์ให้ได้ พ้นทุกข์ให้เร็วนะครับ สักว่ารู้ สักว่าเห็น พ้นทุกข์นะครับ สักว่ารู้ สักว่าเห็น ไม่ต้องเป็นทุกข์นะครับ ไม่ต้องเป็นทุกข์ ไม่ต้องเป็นกังวล ไม่ต้องเคร่งเครียดเคร่งครัด ไม่ต้องห่วงห่วง สักว่ารู้ สักว่าเห็น ไม่เป็นทุกข์ สักว่ารู้ สักว่าเห็น ไม่เป็นทุกข์ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่สักว่ารู้ สักว่าเห็น มันจะเป็นทุกข์ เพราะไปรู้จริงๆ เห็นจริงๆ นะครับ ไปจดจ่อจดจ้อง อยากรู้อยากเห็นนะครับ อยากรู้อยากเห็นสิ่งที่จะได้จะมีจะเป็นนะครับ สิ่งที่ได้มีเป็นแล้วนะครับ จริงๆ แล้วเราไม่ต้องไปพยายามที่จะรู้จะเห็น หรือว่าจิ้งจ้องต้องตั้ง ไปจดจ่อจดจ้องไปตั้งมั่นอยู่กับการรู้การเห็น สักว่าพอ สักว่ารู้ สักว่าเห็น แค่รู้แค่เห็นนะครับ แค่นั้น ไม่ต้องไปหนาแน่นนะครับ ไม่ต้องรวดเร็ว ไม่ต้องฉับพลัน ไม่ต้องกะทันหัน ไม่ต้องเร่งด่วน ไม่ต้องเร่งรีบนะครับ สักว่ารู้ สักว่าเห็นเบาๆ ว่างๆ โล่งๆ โปร่งๆ สบายๆ สักว่ารู้ สักว่าเห็น จะได้ไม่จริงจังกับชีวิต กับสังขาร กับร่างกาย กับธาตุขันธ์อายตนะ กับกายเวทนาจิตธรรม กับโลกสมมุติโลกบัญญัติ กับสัจจะ กับสมมุติ กับบัญญัติต่างๆ สักว่ารู้ สักว่าเห็นนะครับ มันก็จะเป็นเช่นนั้นเอง มันก็ไม่มีไม่เป็นนะครับ ไม่อะไรกับอะไร มันไม่ต้องไม่ตั้ง ไม่จิ้งไม่จ้อง ทุกอย่างมันก็จะแล้วๆ ไป อโหสิ มันก็จะดับได้ตลอด สักว่ารู้ สักว่าเห็นทุกสัมผัส ทุกผัสสะ ทุกขณะนะครับ ทุกเรื่องราวทางความจำ ความคิด ความรู้ ความรู้สึกนะครับ ความสัมผัสสัมพันธ์นะครับ ทางกาย ทางจิต ทางใจ ทางอารมณ์ ทางความรู้สึก ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ทางรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ธรรมารมณ์ ทางแสงสีเสียง ทางภายในภายนอก สักว่ารู้ สักว่าเห็นนะครับ แค่นั้นเองมันก็พ้นทุกข์แล้ว สักว่ารู้ สักว่าเห็น ไม่เป็นทุกข์ แต่ถ้าไปรู้ไปเห็นจริงๆ จังๆ ไม่ได้นะครับ พลาดเพี้ยนหมด สักว่ารู้ สักว่าเห็นนะครับ ไม่วิปลาสนะครับ ไม่สำคัญผิด ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ได้นะครับ ไม่ยึดติดในความเป็นสัตว์เป็นบุคคลวัตถุ ข้าวของเงินทอง วัตถุ รถเรือบ้านช่องเงินทองข้าวของเรือกสวนไร่นาคนสัตว์นะครับ สักว่ารู้ สักว่าเห็น ไม่เป็นทุกข์นะครับ สักว่ารู้ สักว่าเห็น ไม่เป็นทุกข์ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญนะครับ เพราะว่าถ้าเราสักว่ารู้ สักว่าเห็นแล้วมันไม่ยึดติด มันไม่รักโลภโกรธหลง มันไม่ทุจริต มันไม่นิวรณ์ มันไม่อาสวะ มันไม่ปรุงแต่ง มันไม่ยึดติดยึดถือยึดมั่น ไม่เพลินพอใจอยากใคร่ สักว่ารู้ สักว่าเห็น ไม่เป็นทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ สักว่ารู้ สักว่าเห็นนะครับ สักว่ารู้ สักว่าเห็นดีๆ